เออจะว่า
ยัง ต่อกับ
เป็นการกินข้าวร่วมกันของทีมงานก้อนคำแบนพี่น้อง โอ้เอาอาจารย์ตุ๊ก อาจารย์ตุ๊กกี้
ที่แล้ว
อืมคุณละครับตุ๊กกี้ซาวทางนี้ก็อาจารย์ผู้นำทีมงานครับหมอลำโอเด้งแล้วก็ อาจารย์หมวยหลินกำไลหยก ผู้ให้ความจังหวะแบบเล่าๆครับอาจารย์คัง แล้วก็มือพิน แห่งยกครับ อาจารย์จิ้นมือพินแล้วก็อยู่คู่กับอาจารย์
มักเมียเขาอยาก
อังยี่มือเบสครับเออพี่น้อง
พันใจ
ทีมงานของก้อนคำแบน เฮาได้มา เอิ้นว่าถือว่าเป็นซ้อมใหญ่มื้อนี้ครับ ครับ กำลังเพิ่นว่ากองทัพเดินด้วยท้องนี่โอ้น่ากินเป็นตาแซ่บนะครับมึงนะตำบักหุ่ง ต้มบักหอยมื้อน่ะเปิด
อันนั้นโอ้ตำเอง
ก้นยังครับเนี่ย
โอ้อะไรเลยยังนอนน่ะนะอิน
เจ้าบอง
แก้วบอกอื้ออื้อโอ้สูบบักเขือยาวมารับโอ้ย <laughs> สูบบักเขือยาวพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ แซ่บบ่เนาะอาจารย์ค้างค้างพุ่นน่ะ เออ อันอันมาว่าคอนคอนไว้สารพัดประโยชน์มันว่าซุปเปอร์แบง <laughs>
ลองนักลอง
นี่แหละครับ นักร้องน้องใหม่กันกำลังเสียงดีเด้อพี่น้องคนนี้นะ อ่ามึงเนาะอันสาวๆติดต่อได้เด้อครับ
ส่งเขาไข่พ่อพันเพชรเลย
อัน
ว่าสิว่าเสียงดีมื้อนึงอั่นอาจารย์ไปพ่ออาจารย์แบงค์พอดี
อืม เห็นบ่
เพิ่นไล่ง่วยหั่นเสียงดีครับ
โอ้ โห
เพิ่นฮ้องไล่
แม่นจังซั่นบ่อาจารย์
ไล่ง่วยบ่ครับ
ปาด โทโทโท
เขาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
อืมครับ นี่แหละครับบรรยากาศ การรวมตัวของทีมงานก่อนคำแบนครับเหมือนนี้ก็ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาอีกเทื่อนึงเนาะ อืมครับ
อยู่ทั้งบ้านบ่มีนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
ผมมันอันนี้ไปอันมาพอดีพอดีอาจารย์มากว่ะ
ครับ อืม
เป็นโล่ละ
อันตากล้องสิขออนุญาตกินข้าวซะก่อนเด้อครับทางบัดวันเอาพอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายไปอีกก่อนสักครึ่งชั่วโมง
โอ้ยหิวข้าว
กันเนี่ย
เนาะ
อันตากล้องหิวข้าวครับ นี่แหละครับผู้การพาเลาะเลาะเบิ่งความบันเทิงของพื้นเมืองอีสานอีกอีก ทีมงานหนึ่งที่คอยรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทักเข้ามาได้ครับทั้งหลายสองทางแล้วก็อาจารย์จินมือพินแล้วก็อาจารย์มะลำโอเด้ง ดงปอนะครับแล้วก็ทางอาจารย์ข้างกีตาห้างแล้วก็อาจารย์อังยีแล้วก็อาจารย์ตุกกี้ซาว หรือพ่อเฟซผู้ใดก็ทักมาได้ครับถือว่าเป็นทีมงานเดียวกันครับทางก้อนขับแบนครับหรืออาจารย์หมวยหลินกำไลยก ครับ
ทักทักมาโหลดผมจะ
น้อง ได้มา
ไม่เป็น
ทำงาน ทำงานร่วมกันแล้วก็ เพิ่นยกตำแหน่งให้ตากล้องประจำทีมงานจะได้กินข้าวง่าย <laughs> พี่น้องเอาเอากินสามีแหละครับกินข้าวซะก่อนครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ